ใจฟูสตอรี่นะครับก็เพลงนี้เปิดกล่อมเนี้ย ก็มีทั้งหมด5เรื่องนะครับอันนี้เป็น เส้นเรื่องนะครับเป็น นักเขียนนะครับนักเขียนบทภาพยนตร์นะครับ แล้วก็ เรื่องที่2นะครับ เรื่องที่คน ล็อกดาวน์อยู่ในคอนโดนะครับ แล้วก็เรื่องที่3ไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้หรือว่าเรื่องนี้นะครับที่เป็นคู่นักเรียนฮะ แล้วก็ เรื่องก่อนเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเนี่ย เรื่อง ผู้ช่วยทันตแพทย์กับหนุ่มร้านสะดวกซื้อนะครับ อันนี้คู่ไรเดอร์ อันนี้คู่นักเรียนนะครับ โอเคครับมัน เข้ามาสักพักแล้วครับก็ มาถ่ายโปสเตอร์เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ รู้สึกว่าอันนี้เป็นเสาเดี๋ยว ถ่ายดูรอบๆเนี่ยโอเคอันนี้เป็นคู่หลักนะครับ พีชนะ แล้วก็คู่นี้อันนี้ background เป็นร้านสะดวกซื้อครับคู่ พระนางนะครับอันนี้ หนุ่มสะดวกซื้อนะครับมือถือคู่มือเตรียมสอบทันตแพทย์นะครับ ส่วนอันนี้เป็น ผู้ช่วยทันตแพทย์นะครับ ฝนนะครับ กับลีนะ ส่วนอันนี้นะครับคู่ไฟโดนส่งใจนะครับปะทะไม้ไล่ยุงนะฮะ นี่นะฮะอันนี้คู่พระนางนะครับ เดี๋ยวรู้สึกจะถ่ายได้เท่านี้ ติด นี่นะฮะ ล็อกดาวน์คอนโด ครับก็มีนี่ครับ มีฉากไปนะ นอสกับเอสเธอร์นะฮะ ผลงานกำกับโดยพฤกษ์ เอมะรุจินะครับจากไบค์แมน 1-2 แล้วก็อีเรียมซิ่งนะฮะ ครับตรงนี้ก็มี ฉากอีกนะครับก็คล้ายๆครับ ข้างล่างนะครับ5คู่ แล้วก็เนี่ยครับฉาก พระเอกนางเอกหลักนะฮะแล้วก็ตรงนี้ตรง ระเบียงคอนโดนะครับแล้วก็ คู่แดงเหลืองไรเดอร์นะครับ แล้วก็คู่นักเรียน อ๋อต้อง สังเกตดีๆครับว่า ในมือเนี่ยมือผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมี เสื้อเหลืองกับเสื้อขาวเลยนะครับเป็น หนุ่มร้านสะดวกซื้อกับสาวผู้ช่วยทันตแพทย์นะโอเคทวนความจำครับ คู่ที่1คู่ที่2คู่ที่3คู่ที่4คู่ที่5โอเคครับถือว่าเก็บที่ระลึกแล้วแต่ถ้าได้ยินเพลงนี้ต้องร้องเยอะเจอเธอแล้วมันใจฟูนะครับ นี่ครับ คู่นี้ผมก็ชอบนะครับ นี่ครับ คู่ผู้ช่วยนางพยาบาลครับหนุ่มร้านสะดวกซื้อ นะครับแล้วก็ ฉากโปสเตอร์นะครับอัน คู่ ไรเดอร์นะครับแดงเหลือง ต้องมาดูเองครับหนังดีทีเดียวนะครับ ครับความจริงหนังมันเข้าไปได้สักพักแล้วผมเพิ่งว่างมาถ่ายรูปโปสเตอร์นะครับ โอ้แสงสะท้อน โอเคตรงนี้ชัดๆนะครับ ฝน เลิฟลี นี่นะครับ คู่ไรเดอร์ อันนี้คู่นักเรียน นะฮะ ชั้นบนสุดก็มีฉากเก๋ๆนะครับให้ถ่ายด้วยนะฮะฉากเขานั่งชัดเลยนะ